มา เพื่อนวันนี้จะพาย่างเลาะเบิ่งไซต์งาน นี่แหล้วเพื่อน ไซต์งานผมก็ดี นี่ละ ไซต์งาน เพื่อนเอ้ยเห็นงาน อยู่ได้เพราะงานนะเพื่อนทุกมือนี่ สมมติมีงานนะอยู่ไม่ได้ดอกกรุงเทพมันเพื่อนเอ้ย สู้ ใจมันก็โอเคนะวันวันเสาร์อาทิตย์งานมัน บ่ค่อยมีเพื่อนโอเคอย่างหนึ่ง เพื่อน งาน นี่คือเครื่องปั๊มน้ำเลยครับ เครื่องปั๊มน้ำเวลาเกิด เพลิงไหม้หรืออิหยังกะ สิได้ใส่นะครับ เนี่ยถังน้ำเนี่ยถังน้ำยาวๆเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย ยาวๆเนี่ย แสนลิตรเลยเพื่อนๆเนี่ย แสนลิตรครับ มาหน่อย นี่ละงาน เพื่อนเอ้ย รับผิดชอบอยู่อยู่ช่วงนี้ ละ ตรงนี้จุดนี้คือบ่อบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียก็สิลงมานี่ เพื่อน โอเคครับสามโมงแล้ว แต่ก็บ่มีหยังเฮ็ดหรอกครับงานก็ดี โอเคครับ สู้ๆเด้อเพื่อนๆทุกคนครับผม คนเฮาก็ต้องสู้แหละโอเคครับ ครับ